ในบทสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นการทำงานร่วมกันของ Google Form ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้แบบเรียลไทม์โดยแชร์สิทธิ์การแก้ไข รวมถึง add-on เพื่อขยายความสามารถ เช่นกำหนดเวลาออกใบประกาศ หรือออกแบบฟอร์มอัตโนมัติ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ
เมื่อเราสร้างแบบทดสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องการที่จะแชร์ให้กับเพื่อนคนอื่นหรือว่าครูคนอื่นๆนะคะ ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ไปกดตรงที่คำว่าแชร์นะคะ ในกรณีแรกนะคะ ด้านบนเราจะเพิ่มเพื่อนเข้ามาเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมหรือว่าสามารถแก้ไขได้นะคะ เราก็สามารถที่จะพิมพ์อีเมลเข้าไปนะคะ อย่างเช่น เราจะให้เพื่อนคนนี้เข้ามาเป็นคุณครูร่วมหรือว่า ให้มาเป็นผู้เข้าร่วมนะคะ เราก็กดตรงนี้ให้มีฐานะอะไรได้บ้างนะคะ เป็นผู้ตอบ เป็น Editor หรือว่าที่สามารถแก้ไขได้นะคะ เราก็กดไปตรงนี้ นะคะ แล้วก็กดส่งไปเลย หลังจากนั้นนะคะ สิทธิ์ที่สามารถที่จะมาใช้งานเหมือนเราก็สามารถเข้ามาทำได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการออกประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนหรือว่าผู้เรียนของเรานั่นเองค่ะ เมื่อเราทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนมาที่ดูที่การตอบกลับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดคลิกดูที่ชีตนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะมีชีตโผล่ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนไปตรงคำว่าส่วนขยาย แล้วไปหาตรงที่คำว่าส่วนเสริมค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้หาคำว่า AutoCAD นะคะ เราจะใช้โปรแกรม AutoCAD ในการที่จะมาช่วยออกประกาศนียบัตรให้นะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะหาไม่เจอเพราะว่าได้ติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็คือชื่อ AutoCAD นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราติดตั้งไปแล้วเราก็กดไปที่คำว่า AutoCAD แล้วก็กด Open ค่ะ เมื่อกด Open เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดตรงคำว่า New Job ค่ะ เมื่อไปตรงคำว่า New Job นะคะ หรือว่า Job Name ให้ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะคะ ของโปรไฟล์ของเราเนาะ อาจจะใส่ชื่อว่า Certify ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Next ค่ะ เมื่อกด Next ไปแล้วนะคะ ให้เลือก Template Template แรกนะคะ จะเป็น Template ของประกาศนียบัตรนะคะ ให้เราเลือกจาก ที่ from Drive นะคะ เราก็เลือกจากที่เราได้สร้างไว้แล้วนะคะ ก็กด select ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จนะคะ ก็กด next ค่ะ เมื่อเรา next เสร็จนะคะ เราก็ไปดู ตรงนี้นะคะ ตรง AutoCAD ว่าตรงกับ ชื่อที่เรามีใน ไฟล์หรือไม่นะคะ อย่างเช่นคอลัมน์นี้เนาะเราจะให้ ชื่อเนี่ยไปเจอชื่อกับสกุลนะคะ แล้วก็ดูที่นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ให้ตรงกันกับชื่อประกาศนียบัตรของเรา ซึ่งกลับไปดูได้ค่ะ นี่ตรงนี้ เราจะเขียนชื่อว่า ชื่อนามสกุลนะคะ ต้องตรงกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกตรงนี้เนี่ย เวลาที่เราเลือกเข้ามาเนี่ยก็จะตรงกับชื่อของเรา ก็จะเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็กด next ค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้น ตรง type นะคะ ให้ทุกท่านไปเลือกตรงคำว่า PDF ค่ะ เสร็จแล้วก็กด next ในส่วนนี้นะคะจะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะให้ประกาศนียบัตรเนี่ยมาอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็เลือกไว้อย่างเช่น อันนี้เราเลือกไว้ตรง cert เราตั้งชื่อว่า cert เราก็เลือกในส่วนนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเลือกไว้ตรงคำว่า cert นะคะ เสร็จแล้วกด next ต่อไปค่ะ กดไปเรื่อยๆนะคะ กดไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะในส่วน share doc and send email ให้เราไปกดตรงคำว่า share doc นะคะ กด yes ค่ะ หลังจากนั้นไปเลือกไฟล์นะคะ ไฟล์เราเลือกเป็น PDF อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ตรงนี้นะคะให้กด yes ค่ะ และตรงนี้นะคะ send form generic นะคะ ก็คือไม่ให้ส่งเมลกลับนะคะ ให้เรากดเลือก no นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ตรงคำว่า to นะคะ ให้เราใส่ สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าที่อยู่อีเมล ซึ่งตรงจากที่ไหนก็คืออยู่ในคอลัมน์นี้ค่ะ เวลาที่นักเรียนตอบอีเมลกลับมาในตัวของ Google Form ของเราเนี่ย มันก็จะเด้งมาที่นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นอีเมลของนักเรียนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ อย่าลืมสัญลักษณ์นี้นะคะ อันนี้เป็นการใส่โค้ดให้นะคะ เพื่อที่จะลิงก์ไปยังอีเมลค่ะ อันนี้จะเป็นคำสั่งนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้นะคะ เราก็ตรง topic ตรงนี้เราก็ใส่คำว่าเกียรติบัตรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่รายละเอียดเข้าไป อย่างเช่น ขอแสดงความยินดีกับนะคะ อันนี้ก็ใส่เหมือนเดิมค่ะนะคะ เป็นเหมือนลูกศรนะคะ 2 ลูกศรชี้ไปทางซ้าย แล้วก็ใส่ชื่อที่ตรงกับคอลัมน์นะคะ ตรงชื่อคอลัมน์เนี่ย เราก็จะกรอกชื่อนามสกุลเหมือนกับที่เราจะให้ปรากฏในประกาศนียบัตรนะคะ เสร็จแล้วกด next ค่ะ ตรงนี้นะคะ run on form trigger นะคะ ก็กด yes ส่วน run on time ก็คือตั้งเวลาให้หมดเวลาไหม ก็ถ้าเราไม่ตั้งเวลาเราก็กด save ได้เลย เมื่อประกาศนียบัตรของเราเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยตรวจสอบดูก็ได้นะคะ เปิดดูก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่มีการแก้ไขเราก็กดปิดไปได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเรานะคะอยากจะใช้เลยไม่มีแก้ไขแล้วนะคะ ให้ทุกท่านกดที่ตรงนี้ค่ะ เป็น Run Job นะคะ เมื่อรันเสร็จแล้วนะคะ ก็กดปิดออกไปค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อมีนักเรียนหรือว่ามีผู้ตอบกลับหรือว่า กรอกในแบบฟอร์มของเรานะคะ ที่เราส่งให้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอข้อมูลนักเรียนแบบนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามหรือว่าทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีประกาศนียบัตรออกมาให้กับนักเรียนของเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถเช็คได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เนาะ จะได้ประกาศนียบัตรออกมาแล้วก็ส่งไปที่อีเมลของนักเรียนของเรานั่นเองค่ะ ก็เมื่อมีนักเรียนตอบเข้ามานะคะ ก็จะโชว์ว่ามีใครรับไปแล้วบ้างนะคะ ก็จะลิงก์ไปที่อีเมลของแต่ละคนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าการออกประกาศนียบัตรนะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ
จะเห็นได้ว่า Google Form นะคะ เป็นเครื่องมือออนไลน์ที่จะช่วยให้ผู้ใช้สร้างการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผลได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับการทำแบบสอบถาม แบบทดสอบ จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ ที่อยากจะให้คุณครูนำไปใช้ เพื่อจะได้เป็นตัวช่วยในการจัดการห้องเรียนของคุณครูให้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ